เงอนี่มันแมว แมวชัดๆอ่ะ
แมวส้ม
ถ้าเดี๋ยวก่อนจะรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้น้องฟอกกี้และเจ้าของช่องอย่างนายกบด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในแมพ Speed Draw ซึ่งตอนนี้ดิฉันลืมเปิดไมค์เลยต้องมาพากย์ทีหลังค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาวาดแต่สงกรานต์นั่นเองนะคะ โจทย์แรกมาแล้วนะคะก็คือ space นั่นเองค่ะโอเคเดี๋ยวคอ Speed draw ไปเลยแล้วก็เจอกันตอนบนนะคะโจทย์คือ space แต่ว่าที่ได้มามีแต่อะไรก็ไม่แน่ใจมีบ้านมีคนนะคะ เออ กว่าจะเจอ space ก็ เออ ท้ายๆเลยนะ ในห้องแอบคนน้อยเหมือนกันนะ และแล้วผู้ชนะก็คือทาดาล็อกมงจ้า อุ้ยทุกคนเมื่อกี้คือตอนแรกอะลืมเปิดไมค์แล้วแบบว่า เอาใหม่ ไม่ได้เอาใหม่ปะก็ว่าต่อเลยค่ะ อุ้ยโจทย์ต่อมาคือ ที วี show movie เล่นสงกรานต์เป็นแบบ movie อะอุ้ยยากเวอร์อะแต่ก็น่าจะหาได้อยู่แหละนะวาดได้แบบว่าน่ารักเกินทุกคนคือคิดไม่ออกเอาดีๆ ยากเกินที่รายการทีวีเวอร์รายการทีวีช่ำอ่ะเราระบายสีน้ำนิดนึงนะ เพื่อความแบบน้ำจริงเปียกจริงอ่ะเออ ได้อยู่แหละเอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะคืออยากกล้องทีวีอ้าว
ทีวี อันคือทีวี
ว้า วให้ให้หนึ่งดาวได้ไหม
ได้หมด
เอ้ยได้ด้วยเหรอ
อะไร ได้หมด ได้หมด ไม่เกี่ยง
เอ้ยทำไมมันคะอุ้ย My Little Pony อ่ะให้สามแล้วกันนะเราชอบ pony
สองพอ
จะจัง My Little Pony เป็นรายการทีวีนะ โอ้ว้าวอุ้ยอันนี้แบบแอบเลือดสาดแต่ว่าก็ก็ก็ได้อยู่นะให้สามแล้วกันค่ะ
มูฮา สองพอ
ไอ้อยากจะร้าย
มูฮาฮาฮา
เงอ
ไม่เห็นมีทีวีเลย
ก็นี่กำลังโชว์ทีวีอยู่ไง
จ้า
ให้กรอบตรงนี้เป็นทีวีอ้าวทำไมเพื่อนในห้องมันน้อยจังทุกคนตาดาเย้
เออไม่นับไม่นับไม่นับคนน้อย เอาใหม่
อ่ะ คนน้อยที่ไหน คนก็เยอะ
เอ้ยมีแค่สี่คนเองเอาใหม่
ดูดีดูดีอะ
เอาใหม่เอาใหม่
อะไรอ่ะอะไรเนี่ยเฮ้อ่เฮ้อไม่ไม่อ่ะโอ้โหทุกคนคือการวาดให้ทุกอย่างมีแต่สงกรานต์มันยากจังเลยอ่ะสงกรานต์ต้องตัวเปียกใช่ไหมเราเราสามารถทำอะไรนอกจากนอกจากวาดปืนฉีดน้ำนะปืนฉีดน้ำมันวาดยากอ่ะวาดอะไรดีวาดขันเนาะขันมันก็เอาออกจะแบบว่าเก่าไปนิดนึงตัวเปียกไงก็ถือว่าสงกรานต์เนาะ
เอาใหม อืม
มีดอกไม้ของคอก็ถือว่าเป็นฮาวายฟรอกยากเกินน่ะหมาเล่นน้ำมาน้อยเล่นน้ำอ่ะแล้วหมาไมครับได้ไหมฟอกไมครับ เฮ้ยทุกคนคือแบบว่าไม่ทันอีกแล้วอะแต่ก็คือน่ารักอยู่นะแบบฟอกไอเออเฮ้ยทำไม เงอ ทำไมน้องหน้าตาแบบนี้ล่ะทำไมน้องเหมือนคนเลยอะน้องเหมือนคนโอ้ยนี่ให้สามแล้วกันนะก็มีความเป็นฟล็อกอยู่นะฟล็อกน้อยคอยรักเงอนี่มันแมวแมวชัดๆอ่ะเอาสองแล้วกันค่ะอย่างน้อยก็อาจจะแบบว่า
แมวส้ม
เอ้ยนี่เหมือนว่าเฮ้ยมันก็น่ารักดีนะ
อ่า
ตาเหมือนไข่ดาวอะไรเงี้ยให้สองสามนั่นแหละ
ต่อไป
แอะแอะแอะแต่ว่าใต้ท้องน้องมันต้องสีขาวอ่ะแล้วบายไม่ทันนะทุกคนไม่เป็นไรหรอกก็ก็หมาป่านะ
โอ้ย
เออรีพอ ไม่ได้ทำไมเจอแบบแบบนี้อีกแล้วเฮ้ยน่ารักจังเลยให้ศูนย์
สองดาวพอ
ให้สองก็ได้อะมันไม่เห็นหูอ่ะอาจจะแมวก็ได้นะตัวเนี้ยแฮมสเตอร์อ่ะ และผู้ชนะ คือ ตาลายยาฮ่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 ามูฮ่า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 คุณยักษ์เป็นไร
หายไปเลย
เอ้ยนี่อยู่ที่สี่ไม่หายนี่ไม่หาย
หายออกจากแมปแล้ว
อันยังยังอยู่โอ้ยคุณยักษ์ ตกใจหมดเลยตอนเกิดโอ้ยผมอยากผมอยากแต่งตัวแบบนี้บ้างอะคุณยักษ์น่ารักอะมามาโจทย์ต่อไปโจทย์ต่อไปโจทย์อะไร
แต่งเลย
ของง่ายๆได้ไหมแบบโอ้โหโลกคือมันจะเป็นสงกรานต์ได้ยังไงเนี่ยมันยากเกินเอาเป็นดาวโลกเปียกได้ไหมแต่โลกมันก็เป็นน้ำอยู่แล้วอะมันจะเปียกได้ยังไงคะโลกเล่นน้ำกับดาวอังคาร คือแบบคือวาดกระถางไม่ทันทุกคนคือกระถางแบบอ่านี่กระถางอ่ะ กระถางยากจังการเออโอ เล่นกับพระอาทิตย์เลย
ใช่ เราเล่นสงกรานต์กับพระอาทิตย์เลย
พระอาทิตย์ไม่ได้ปล่อยน้ำมาเลย
นี่ไงมันปล่อยแสงความร้อนมาไง
เอ้ยอันนี้ก็สวยให้สามละกันดาวใหญ่มากน่ารักดีนะหรือว่าพระอาทิตย์อะทุกคนจะมองดาวอังคารพระอาทิตย์ปะแต่มันคือดาวอังคารนะซึ่งสีส้มเหมือนพระอาทิตย์เลยว้าวอันนี้มีแบบประเทศสีเหลืองอะเป็นทุ่งสวาน่าหรือเปล่า
ทะเลทราย
ให้สามละกันอุ้ยมีแบบมีน้ำกระเด็นออกมาเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูของผมบอกเลยว่าอ่ะให้นะมันเดินดาวอังคารมา
ไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
นี่ไงกระถางสาดน้ำโลกโลกเปียกซึ่งโลกก็เปียกอยู่แล้ว
อืม
อุ้ยว้าว
โอ้ย
ว้าวโอ้อันนี้จะเป็นใคร
สีดาว
สีดาวเดียวอ่า
สีดาวอะไร
สีดาวก็ได้เอ๊ะอ๋ออันนี้เขาน่าจะอยู่ใกล้กล้องนะแบบ สูตรกล้องถ่ายนี่แบบโลกก็เลยดูเล็กไปเลยทีนี้อันนี้คุกกี้
อ๋อ
<gasps> บูลลี่บูลลี่กันคือโอ้อันนี้มาเป็นระบบสุริยะเลยอะให้สี่ละการตั้งใจเกินอะเนี่ยมีแบบพระอาทิตย์ศุกร์เสาร์ใช่เสาร์ไม่ใช่
พุธศุกร์โลก
พุธดิเออพุธดิ เสาร์มันอยู่นู่นอะ ตานานาตานานา
อ่า
ตึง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 
เออ
ตึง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 
เออ
ตึงตึงตึงอะไรอะตาหนึ่งก็ได้แบบตาหนึ่งนะอุ้ยคุณอยาก <laughs> อยากได้อะอยากได้เลย
ซื้อเลย
อุ้ยดูดิมัน น่ารักเกินอะจนสุดท้ายแล้วค่ะของจริงสงกรานต์ขออะไรง่ายๆได้ปะขอแบบคนอะไรเงี้ยหรือแบบงานเทศกาลก็จะง่ายไปใหญ่ happy ว้าวอันนี้ก็โอเคนะ อุ้ยแบบไวมากทุกคนคือไม่ทันแต่ก็นะแบบดีใจมีความสุขได้ปะแป้งผู้ชายอะไรอย่างงี้ปะ
อุ๊ย น่ารักจัง
ไอจะทำอะไรคุณยักษ์จะแบบ
จะสาด
เออจะสาดตัวเปียกด้วยใช่ไหม
ใช่
เอาอู
โดนสาดมา
อ่า มีความสุขมีความสุข
เอ้ย
happy happy
happy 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 ตึงตึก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 
โอ้ว้าวน่ารักจังเราขอให้สามดาวเลย
สังพา
เฮ้ยทำไมคุณยักษ์ใจร้ายจัง
มูฮ่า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 
นี่ก็ happy ดีป่ะอุ้ยอันนี้แอบเศร้าไปหน่อยนะคะอันนี้คือน้ำตาคลอแล้วนะนี่กัดฟันอยู่นะอื้ออื้อทำไมทำไมโลกนี้ถึงใจร้ายกับฉันร้องไห้ด้วย อุ้ย
เว้ย
ให้สวยจังเลยให้สีละกัน อันนี้เหมือนเหมือนไม่อันนี้เหมือนเหมือนกำลังแบบมีความรักปะ
เอาไปห้าเลย ห้าเลย
เอ้ย
เว้ย
เอ้ย
ห้าอีกคน
เอออันนี้อันนี้กำลังแบบจะถือแป้งจะปะแป้งเอ้ยมีความสุขจังเลยยะเออ
อ๋อ
เออเงเราจะให้สองดาวเป็นการปลอบใจนะคะ
<laughs>
เพราะว่าร้องไห้ไม่ไหวเลย
สามดาวเลยคะแนนสงสาร
โอ้ย
หน้าตาแบบ
เง
<laughs>
ผมขอดาวหน่อยครับ ตาดาเย้
โอ้
เอ้ย
ย
แม่อุ้ยมีฟ้าผ่าด้วย อุ้ยเขาแอดมาด้วยอ่ะ น่ารักเรารับเลยนะ เพราะว่าเราชอบแมวเขามาก นี่รับเลย นี่ น่ารักมากเลยอ่ะ ดูน้องเต้นดิ <laughs> อยากได้ฟ้าผ่าบ้างค่ะคุณยักษ์ นี่เดี๋ยวผมดูหน่อยซื้อนี่มีเงินอยู่สองพันเหรียญแล้วนะ
ซื้อ
ไหนไหนฟ้าผ่าเอาบ้างเหรอเอาบ้างเหรอ
ไปเอาบ้างไปเอาบ้าง
ฟ้าผ่าต้องราคาแพงมากแน่เลยอ่ะอะอยากดูโจทย์อะโก้เหรอ อุ้ยน่าเล่นอยู่นะ ไม่เอาอะอยากซื้ออะผมอยาก ถ้าซื้อเสร็จนี่ฟ้าผ่า นี่ฟ้าผ่าซื้อมา มาบเขาให้นะ ซื้อละอ่ะผมก็ใช้ละ รีบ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  อันนี้อันนี้ออกโจทย์แล้วทุกคน อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่า ไม่ใช่สงกรานต์ละไม่ใช่สงกรานต์ละ
โอ้ยตังค์ไม่พออ่ะ
มูฮะมูฮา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 
ตังค์ไม่พอ
เออไม่เอาละกันเนี่ย มันไม่ทันอ่ะแบบว่าคือเมาส์ปากกามันนี่เป็นครั้งแรกที่เราใช้แบบปากกาเลยทุกคนอันนี้ให้สามละกันค่ะ อันนี้เป็นแบบรอบพิเศษอะไรอย่างงี้ ตานา อะ เออ เออ
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป ปิดคลิปปิดคลิปบ๊ายบาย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 